วันนี้เรามาอยู่กับภูผาทุกคนคืองานอุทัยวันนี้ทำไมรู้สึกว่าคนก็เยอะ
ค่ะ
มากเลยนะ
ค่ะ
เจ๊เป็นไงบ้างความสุขตอนนี้อยู่กับภูผา
ก็ พัฒนาการดีขึ้นเรื่อยๆ
เนาะ ล่าสุดนี้เห็นเจ๊คุยให้ฟังนี่คือพันธุกรรมของบิ๊กเบิร์ดนะครับแล้วก็อย่างแม่นี่ก็คือต้องบอกว่าเป็นทีเด็ดอยู่ที่เหนือเลยอยู่ที่เหนือสยามฟาร์มควายไทยอยู่ที่เชียงรายอยู่กับเฮียนิรุต
<laughs> ค่ะ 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 ค่ะ
อยู่กับเฮียนิรุตครับ
ค่ะ
แม่ที่ว่าอยู่กับเฮียนิรุตแม่ของภูผานี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อแม่เพชรภูทองค่ะ
เม็ดภูทอง ถ้าเอาจริงๆเพชรภูทองเนี่ยเป็นเป็นสายไหนอย่างอย่าง
อ่าสายอุทัยของอากำนันโป๊เลยค่ะ ออกจากคอกเขาเลย
อ๋อ
ไปเช็คประวัติมาเรียบร้อย
ตอนนั้น ตอนนั้นเฮียนิรุตเหมือนไปขอแบ่งเซตใหญ่เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
เจได้ไปตามประวัติยังไง
ประมาณ ปะอ่า ถามจากเจ้าของเก่าค่ะ
เออ
อ่า แล้วก็ไล่ไปเช็คประวัติดู เพราะว่าตัวเขามาดี
ใช่เฮ้ยน้ำหนักมีมีมีเข้าตันแล้วหรือยังเจ๊
อ่า ตันกับหนึ่งร้อยอะค่ะ
เออเห็นไหมกับอายุเท่าไหร่นะ
สองปีเจ็ดเดือนค่ะ
สองปีเจ็ดเดือนเฮ้ยสูงเท่าไหร่สูงเท่าไหร่
อ่า มางานนี้ยังไม่ได้วัดเลยค่ะ งานที่แล้ววัดร้อยห้าสิบแปด
อุ้ยมีร้อยหกสิบเพราะว่าเราอยู่ในร่วมประมาณเดือนหนึ่งหรือยังเนาะ
ค่ะเกือบเกือบเดือน
ที่ว่าไปบรบือนั่นนะ
ค่ะ
เออ
แล้วก็ไม่ได้วัด
แล้วงานสุรินทร์ก็ไป
ค่ะ
เออเจนี่ตอนนี้ก็คือขยันเดินสนามมากทุกคน
ค่ะ
เป็นไงที่ฟาร์ม
อ่า ตอนนี้มีเจ้าก้าวหน้า แล้วก็ตอนนี้จะซื้อน้องปิ่นเงินเข้ามาอีกตัวหนึ่ง
อืม เฮ้ยซื้อซื้อเข้าตอนนี้คือไม่หยุดเลย
<laughs>
คือจะผลิต
ค่ะ อยากอยากอยากได้ควายควายยักษ์ด้วยงามด้วยค่ะ
ในเรื่องของพันธุกรรมควายใหญ่ควายงาม กี่ตัวแล้วตอนนี้ที่ที่เป็น
ถ้าเลี้ยงทั่วทั้งฟาร์มก็ประมาณเจ็ดสิบ
ทั้งหมดเลย เจ็ด
แต่
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยพูดเล่น
จริงค่ะ
แต่นาน้อยฟาร์มอ่ะจริงๆแล้วก็คือคนที่มาอยู่ในตอนวันนี้ก็คือมาหลายคนมากเออกี่คนนะที่มาอยู่ด้วยกัน
ค่ะ หมายถึงว่าเกินค่ะเกิน
รวมยี่สิบ ใช่ทีมงานเราเกิน
ค่ะตอนแรกก็ซื้อคัดคัดคัดแม่อะค่ะ
ในเรื่องของการชอบ
แล้วก็พัฒนาตัวไหนไม่ดีเราก็คัดออกเงี้ยค่ะ
อ๋อแล้วพ่อพันธุ์เรานี่ก็ซื้อเข้าที่เป็นดาวรุ่งเนาะ
อ่า ตอนแรกมีพ่อพันธุ์ค่ะ เจ้าก้าวไกล แล้วตอนนี้เขามีลูกเดินสนามแล้วค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นบิ๊กภูผา
บิ๊กภูผาเดี๋ยวตอนนี้จะให้เจรีวิวพันธุกรรมในในในเรื่องของสรีระเนื้อตัวให้ทุกคนได้เห็น
อ่าเขา
แต่ต้องบอกว่า
เจ้าเนื้อกระดูกแข้งขาใหญ่ แล้วก็
เจ เจคุยเก่งไหม
ก็
รีวิวให้เต็มเลย
<laughs> ก็
กว่าเจไอดีเอ็น
เจ้าเนื้อกระดูกแข้งขาใหญ่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้เขาพัฒนาการเขาก็โตขึ้นเรื่อย
เออ อืมในรอบเข้าสนามนี่เราได้ถ้วยแล้วกี่ถ้วยแล้ว
ๆอ่าได้ที่สามค่ะ
เออแล้วได้
ประมาณสามถ้วย
สามถ้วยแล้วเดินกี่สนาม
อ่ามีขอนแก่นอ่าสารคาม
เอองานชาติเรา สารคามงานบรบือไหม
สุรินทร์ ค่ะ
แล้วก็งานสุรินทร์ที่ผ่านมา
ค่ะแล้วก็งานนี้
สรุปคืองานละถ้วยเลยใช่ไหม
ค่ะ
เฮ้ยแล้วงานในไทยอยากได้อะไรกลับบ้าน
ก็หวังหนึ่งในสามอ่ะ
ได้
อืม
ดีใจไหม
อ่าเลี้ยงเองค่ะอ่าเขาเรียกอะไรนะเราเลี้ยงเองไม่มีมือน้ำอ่ะ
ครับ อืม
ทำกันเองก็จะภูมิใจอะค่ะ
เอาเวลาแบบ ประมาณไหมว่า
ก็ เวลาตอนนี้ก็
เต็มที่ที่สุดแล้วเนี่ยคิดว่า
อยู่กับควายเลย <laughs> อยู่กับควายเลยค่ะ
ฮะ เจ้าของควายแทบจะไม่ได้ไม่ได้หลับได้นอนนะเนี่ยดูท่าแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
เฮ
อืม้
ย มีเบอร์เธอติดตามไหมเจ๊
อ่าศูนย์เก้าห้าสามสองสี่แปดแปดหนึ่งสองค่ะ
นายน้อยฟาร์มอ่ะผมต้องบอกเลยนะเวลานี้ทุกคน ถ้าเห็นฟาร์มนี้ต้องหยุด
ค่ะ
แล้วก็พูดคุยสัพเพเหระได้เลยเพราะว่าในเรื่องของการเลี้ยงความชอบแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เป็น
ใช้ใจล้วนๆเลย
เออ
<laughs>
รุ่นใหม่ไฟแรง
ค่ะ เราอยากลองลองเองอะค่ะอืม
เออ มีกี่ตัวที่ซื้อเข้าวันนี้อุทัยเรา
อ่าสองตัวค่ะวันนี้ส่งมอบมีน้องปิ่นเงินกับเจ้ามหานคร
เป็นลูกของใคร
อ่าปิ่นเงินเป็นลูกของทองอ่าเงินดีค่ะ
ครับ
แล้วก็เจ้ามหานครเป็นลูกของคอนโดค่ะ
เออคอนโดคอนโดที่ว่าเป็นพ่อพันธุ์บิ๊กไอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออแล้วเงินดีก็คือของพี่ยงนะครับทุกคนค่าตัวแต่ละตัวนี้เท่าไหร่ยังไงเอ่ย
ค่ะ อ่าน้องปิ่นเงินเจ็ดแสนห้าค่ะแล้วก็อ่ามหานครสามแสนค่ะ
เออ ครับ อยากจะมีแผนโครงการนี้หรือว่าในเรื่องของน้ำเชื้อตอนไหน
อ่า อยากลองของตัวเองก่อนค่ะตอนนี้ลองล็อตแรกตอนเขาอ่ายี่สิบเดือน
เออ
ตอนนี้ออกแล้วก็ ก็ขาใหญ่อยู่
ใช่ไหม
ค่ะ
เฮ้ยเจ็ดสิบตัว
<chuckles> อืม
คือแบบ อารมณ์แบบตั้งแต่แม่พันธุ์แล้วนี้ก็รู้สึกว่าทาง
อ่ามีก็ร้อยแต่แต่ร้อยหกสิบแล้วก็ไล่ลงมาอยากลองหลายไซส์ค่ะ
น้องนี่ก็น่าจะเหนื่อยแล้ว อ๋อร้อยหกสิบก็มีเยอะ
ค่ะ
เจ๊ขยันหาควายมาเลี้ยงอ่ะเลี้ยงควายกี่ปีแล้วนะ
<chuckles> อ่าเลี้ยงจริงๆเลยห้าปีแต่ประกวดสามปี
โอ้ห้าปี สามปี
ค่ะอืมปีแรกปีแรกก็ไม่ไม่ได้รางวัลอะไรเลยเราก็กลับไปพัฒนาตัวเองเงี้ย
ช่วย เออ
ปีที่สองเราก็สู้อีกก็ลองอีกจน ได้ที่หนึ่งจนได้ค่ะเจ้าตัวเล็ก <chuckles>
ในช่วงเวลานี้ทำไมเจ๊สวยเบ่งบาน
<chuckles>
ไม่อยากจะบรรยาย
งานที่แล้วแซวกันเลยได้ที่หนึ่ง <chuckles>
ใช่ไหม
ค่ะ เจ้าตัวเล็ก
อ๋อตัวเล็กได้ที่หนึ่ง
ค่ะ
เฮ้ยปีนี้เป็นปีที่เราได้จังหวะ
ค่ะเอาควายไปประกวดสามตัวได้รางวัลทุกตัว
ในช่วง เฮ้
<chuckles>
ย นี่คือมือน้ำมือน้ำ
ค่ะทำเองค่ะ ทำกันในครอบครัวสี่คน ค่ะไม่ได้จ้างเลย
หญ้าสดฟางแห้ง
ค่ะดูแลแบบคนทำประกวดทุกคนนะคะ
หญ้าแห้ง
ใช่
แล้วก็โภชนาการเออวิธีการจัดการ
อาหารข้นบ้างใช่ค่ะ ค่ะอืม
เฮ้ยฟาร์มนี่ก็คือแบบเดี๋ยวขออนุญาตนะเดี๋ยวเราจะพาพี่น้องไปเช็คอินที่ที่ที่ฟาร์มได้เลยเนาะ
ค่ะนายน้อยฟาร์มค่ะลำลูกกาคลองสิบสามปทุมธานีค่ะ
เออ เจ๊ มีอะไรโปรยเสน่ห์ให้กับทุกคนที่กำลังดูตอนนี้เอาเลย
อ่าถ้า อ่าอยากติดต่อหรือว่าติดตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะติดต่อที่ Facebook ปทุมคุ้มนุชหรือเฟื่องฟ้านพพิวงศ์ก็ได้ค่ะ
ครับ ไม่มีตังค์ โทรหาเจ๊
<chuckles>
เออ
ไม่มีเหมือนกัน <laughs>
<laughs>
อืม
นึกถึง
<chuckles>
ควายงามต้องนึกถึงเจ๊ด้วย
ค่ะเพิ่งเพิ่งเริ่มค่ะ
เออ ที่บ้านเราคือที่ไหนนะครับ
อ่าลำลูกกาคลองสิบสามค่ะที่บ้านจะทำฟาร์มปลาดุก
ฟาร์มปลาดุก
เนื้อที่สองร้อยกว่าไร่
โอ
ก็เลย้
ย
มีพื้นที่ให้น้องควายเดินเล่น <chuckles>
ทำฟาร์มปลาดุกเป็นหมื่นหมื่นพันพันตัวเลยไหม
ทำเยอะค่ะประมาณเจ็ดสิบบ่อ
โอ้ยปลาดุกเกนทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเห็น
<chuckles> ค่ะ
อาณาจักรของนายน้อยฟาร์มชื่อเจ๊ชื่ออะไรนะ
นายน้อยฟาร์ม <chuckles> อ่าเจ๊เก๋ค่ะ
เจ๊เจ๋ครับสวยๆนี่คือบรรยากาศของความชอบครับ เจ๊เอาท่านี้แหละเอายกเลย ดูดูทุกคน เจ๊ก็จับเข้าสนามด้วยนะ
ค่ะ
นี่เห็นไหม นี่แหละ สวัสดีครับแม่ นี่เจ๊ดันหน้าควายหน่อยนึง นี่วิธีการจับควายครับ เจ๊ได้ไปเรียนมาไหมนี่วิธีการจับควาย
ไม่ค่ะรักจำเลย
ใช่ไหม
แล้วก็
ขาหลังหน่อยนึง
ลองเอา
นี
เดินส่นามเองเลย
ใช่ไหม
ค่ะ
เจ๊ เจ๊ได้วนใหม่เดี๋ยวทุกคนจะเห็นนะขอสามท่าให้ ให้เสร็จอ่ะวนเลย สามท่าให้เสร็จเจ๊
มาเลย
มาครับ มาไหม เจ๊สามท่าให้เสร็จนะ หนึ่ง สอง ได้ไหม หน้าตรงเลยเจ๊พอ หนึ่งท่า สองท่า สามท่าเข้าข้างเขาเรียกว่าเทคนิคดีๆเนาะเรื่องของการจับควายสำหรับวันนี้หลานๆก็ต้องขอตัวแล้วบ๊ายบายเจ๊บ๊ายบายด้วย
ค่ะ ค่ะ